สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งการ ประกอบรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็สิมาให้ความรู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ
แก้ววัง
อ่าเฟือง เพลาขับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกสิบนะครับ อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันที่ว่าเอา ปล่อยให้มันแหลมยาวจังซี่นะครับ พี่น้อง คือมันมีข้อเสียนะครับ
ซื้อตัวนี้ถือกว่าซื้อแท็ก
ข้อดี มีข้อดีกับข้อนะครับ มีข้อดีกับข้อเสียนะพี่น้อง ก็คือว่าข้อดีนี่คือประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินไปโดนเติบ แต่ว่า ข้อเสียคือ มันไปขัดกับกระดูก
นี่บ่ แหวนนี่ล่ะ
กระดูกงูนะครับ กระดูกงูของแท็กนะครับเฮ็ดให้แท็กฉีกขาดได้นะครับ
มีแหวนแหละ
พี่น้อง อันนี้อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือมาบอกพี่บอกน้องนะครับ มาให้ความรู้นะครับ ว่าอย่าหาเฮ็ดนะครับสำหรับ
มันเป็น
ปล่อยให้ เฟือง
ร้านเอาออกมาเสร็จ
อ่า
มีลมเปล่านะ
ครับ ของรถเกี่ยวเขาคูโบต้า ดี ซี หกสิบนะครับนี่อันนี้คือ อย่าหาเฮ็ดนะครับ มัน พอเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะพี่น้องเด้ออย่าสิไปเห็นแก่ว่าเพราะโอ้ยมันเกี่ยวได้อยู่เกี่ยวได้อยู่นะครับ อย่าสิเห็นแก่อันนี้นะครับซ้ำนี้ก็คือ มาบอกพี่บอกน้องเด้อพี่น้องเด้ออย่ามักง่ายนะพี่น้อง
เขาเรียกว่ามักง่ายมักง่าย ประหยัดเงิน
ประหยัดเงินนะครับ อย่ามักง่ายนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อนี่ละที่มาบอกพี่บอกน้อง ทำการเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ